जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा
สวัสดีครับ
मरणं पि दुःखं
ครูบาอาจารย์เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับผม
अप्पियेहि
ครับวันนี้ก็
सम्पयोगो
ได้หยิบพระนะครับพระสมเด็จนะอีกพิมพ์หนึ่งนะครับมา ให้เพื่อนๆนะครับครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखं
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ พระประธานนะครับแต่ที่เท่าที่ผมเห็นมาก็ ค่อนข้าง หาพบเจอ น้อยนะครับถ้าอัตลักษณ์ลักษณะพิมพ์ก็ ครอบแก้ว ก็ปกติมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับผมแต่แตกต่างที่ว่าการตัดครับ การตัดขอบนะครับองค์นี้จะ แตกต่างจากพิมพ์มาตรฐานทั่วไปนะครับผมการ ตัดขอบนะครับ
अरियसच्चं नो भविका।
ครับส่วนมากก็เท่าที่เห็นมานะครับการตัดขอบแบบนี้ก็จะเห็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เจดีย์ทรงเจดีย์ก็ว่าการตัดขอบด้านล่างนี้ก็จะบานนะครับผม แล้วก็ ส่งด้านหัวด้านบนนะครับก็จะสอบเล็กนะครับแต่ พระสมเด็จองค์นี้นะครับที่ผมหยิบนำมาให้เพื่อนๆนะครับครูบาอาจารย์และกัลยาณมิตรเนี่ย ได้รับชมกันก็คือว่าพระองค์นี้นะครับผมเป็นพระที่มีการตัดขอบ นะครับตัดขอบแบบ ทรงคล้ายๆกับทรงชลูดนะครับบานล่าง นะครับบานล่างฐานล่างจะบานแล้วก็ตรงปลายสอบนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับผม นะฮะเดี๋ยวจะให้ท่านชมด้านหลังก่อนนะครับ ชวนอาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับชมด้านหลังก่อน
Taṇhāya
นี่นะครับ
asesavirāganirodhacā
ถ้าเราไม่สังเกตอะไรครับถ้าดูด้านหลังนี่ก็ดูแล้วก็จะเป็นครับคล้ายๆพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับทั้งหัวจะสอบเล็กมาก และข้างล่างนี้จะบานเลยครับผม แต่การตัดขอบหลังนี้เป็นหลังกระดานบั้งนะครับเขาเรียกว่าหลังกระดานหลังบั้งนะครับผม เป็นพิมพ์หลังกระดานหลังบั้งนะครับ
Ariyasaccaṃ
ครับด้านขอบก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับด้านขอบ
Aṭṭhaṅgiko maggo
ครับขอบก็จะประมาณนี้นะครับด้านหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ชมอีกด้านหนึ่งนะครับ
सम्मादिट्ठि
นะครับขอบด้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
सम्मासङ्कप्पो
แต่องค์นี้นะครับพิมพ์ทรงค่อนข้างหนานะครับตามตำราที่เขาว่า สมเด็จบางนางหนานะครับแต่องค์นี้เป็นพระที่ ค่อนข้างจะหนาพอสมควรนะครับ
आजीवो
เซียนเก่าๆยุคเก่าๆนะครับบอกว่านะครับสมเด็จนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหมครับ เด็ดบางนางหนานะครับ แต่องค์นี้ก็ นะครับแต่องค์นี้หนามากเลยนะครับ <coughs> ไม่บางนะครับผมหนาค่อนข้างหนาพอสมควรฮะ ก็เกือบ4 มิลกว่าเกือบ5 มิลได้นะครับ4 มิล ความหนาประมาณนะครับ นะครับผม สอบล่างบานบนนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศจรดซุ้มนะครับผม เดี๋ยวเรามาส่องดูเนื้อในกันนะครับ มาส่องดูเนื้อใน ครับมาส่องดูเนื้อในกันนะครับผม ต้องซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ <coughs>
अरियसच्चं
ครับผมปลายพระเกศนี่ก็จะเรียวเลยนะครับเนี่ยฮะ
जातिपि दुःखा
ครับปลายพระเกศจะเรียวนะฮะ ที่เขาว่าพระพักตร์เหมือนผลมะตูมแต่ถ้าดูดีๆนะครับเป็นคล้ายๆกับ รูปข้าวหลามตัดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราส่องดูด้านข้างอย่างนี้นะครับก็จะ เป็น สันทัดฐานนะเป็นรูป คล้ายๆรูปมะตูมอย่างเขาว่านั่นแหละครับแต่ถ้า พระพักตร์เนี่ยฮะเรามองด้านตรงนี้ก็จะเหมือนกับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ครับผม นะฮะดูเนื้อในนะครับดูเนื้อหาสาระก็จะประมาณนี้นะครับผม นะการวางฝ่าพระบาทก็ ชัดที่เมื่อวานนี้ผมบอกว่าอกนะคือเขาเรียกว่าตามทั่วไป ราชาศัพท์เขาเรียกพระอุระนะครับผม นะฮะ ผมก็ นะพระอุระพระเพลาหรือพระเพลา <laughs> พระเพลาพระเพลา <laughs> ครับก็แล้วแต่จะอ่านนะครับเพราะว่าภาษาไทยที่เขียนไว้นั่นก็ เขียนไว้เหมือนกันนะครับแต่การอ่านที่ต่างกันความหมายก็แตกต่างกันนะครับ
अरियसच्चं
นะดูนะครับดูฐานนะครับฐานทึบฐานชั้นล่างนะครับดูที่มุมนะครับสำหรับวัดระฆังทั่วไปก็ เอกลักษณ์ก็จะเป็นนะครับแบบนี้ฮะมุมแหลมนะครับ มุมแบบส่วนมากนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเนี่ยฐานทึบด้านล่างเนี่ยฮะ สี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะที่เขาเรียกสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็เนี่ยตรงมุมซ้ายมือเราเนี่ยครับตรงปลายฐานล่างนี่ก็จะมีเส้นฉีกนะครับหรือว่าเส้นแตกเส้นฉีกนะจะทะแยงลงไปที่มุมนะครับผม ถ้าสังเกตดูดีแท่งทึบด้านข้างเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะ ดูคมขวานฐานสิงห์นะครับผมก็ ค่อนข้างคมเหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะ แต่ผมจะชอบพระที่คมขวานฐานสิงห์ที่คมคมคมผมจะชอบเก็บพระ ประเภทนั้นนะครับแล้วก็ ปลายพระเกศเนี่ย เรียวนะครับเรียวจรดนะครับถ้าทะลุก็ทะลุไปเลยต้องเรียวนะครับผม ก็พระก็มีหลายลักษณะนะครับผมจะมีพระ1เกศสั้น2เกศยาวนะครับที่ตามที่เห็นมานะครับจะมีทั้งเกศสั้นและเกศยาวนะครับส่วนพระพักตร์นี่ที่ผมเคยเห็นมาก็จะมีอยู่3รูปแบบนะครับ 3-4 รูปแบบนะครับเขาว่าพระพักตร์กลม เหมือนผลลูกมะตูมมา1นะครับแล้วก็พระพักตร์อีกแบบหนึ่งก็คือพระพักตร์แบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับและอีกพระพักตร์อย่างหนึ่งนะครับที่ว่าเศียรนะฮะเศียรหน้าเศียรศีรษะเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆกับปลีกล้วยนะครับที่ตามที่ผมได้ศึกษามาได้เห็นมานะครับ ส่วน อกเนี่ยฮะ ส่วนอกก็จะมีทั้งอกตัวทีอกตัววีนะครับอกใหญ่อกกระบอกนะครับก็หลายๆอกอกร่องนะครับจะมีอกร่องนะ ไม่ใช่มะม่วงนะครับอกร่องนะครับผม ไม่ใช่มะม่วงพันธุ์อกร่องนะครับ ครับดูอัตลักษณ์ลักษณะนะครับก็แขนก็จะ ผมจะเก็บพระที่ชอบส่วนมากนะครับผมจะเก็บพระที่มีการแขนทิ้งดิ่งลงนะครับ นี่ครับตามที่ผมเก็บพระมานะครับผมจะชอบเก็บพระที่หนึ่งแขนนะครับ เนี่ยแขนจะทิ้งตรงหักดิ่งมานะครับทิ้งตรงดิ่งมาเลยนะครับ ที่ผมส่วนมากที่ผมจะเก็บดิ่งมาปุ๊บมาถึง เนี่ยถึงตรงต้นหัวเข่านะครับ แล้วก็จะหักศอกมาเนี่ยผมจะส่วนมากผมจะเก็บพระแบบนี้นะครับ นะฮะ แต่องค์นี้ดูดีๆนะครับตรงจุดนี้นะจะเป็นรอยแคะนะครับคล้ายๆรอยแคะข้างบนเนี่ยจะมีรอยแคะนะครับผม รอยแคะออกจากบล็อกนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีนิดนึงนะครับ รอยแคะนิดนึงนะครับ
तत्र तत्राभिनन्दिनी।
ครับผม หลังก็จะเป็นหลังบั้งนะครับเป็นหลังกระดานนะครับ
सेयद्धीदं
ดูด้านหลังนะครับ พระองค์นี้ก็
कामतण्हा
มวลเหตุมวลสารมูลฐานนะครับ
भवतण्हा
ก็เป็นพระที่องค์หนึ่งนะครับดูคาบนะครับคาบขาวนะฮะคาบขาวก็จะขึ้นมานะครับผม
विभवतण्हा इदं खोपन भिक्खवे
ถ้าเราดูนะครับ <coughs> จะของเดิมนะถ้าไม่เคยอาบน้ำอุ่นมาก็น่าจะเช็ดด้วยน้ำอุ่นมานะครับแต่ว่าเท่าที่มาอยู่กับผมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้แตะต้องไม่ได้สัมผัสอะไรนะครับแค่หยิบส่องดูเฉยๆนะครับ ผมจะไม่ได้เช็ดน้ำอุ่นต่อนะครับจะไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้ทำสปาไม่ได้เช็ดน้ำอุ่นนะครับผมก็จะอยู่ในรูปแบบที่ผมได้มาอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้นะครับ ก็มีการ ส่องบ้างนะครับ ถึงเวลานึกอยากส่องก็หยิบขึ้นมาส่องนะครับ มาดูปลายพระเกศสักนิดนึงนะครับผม ปลายพระเกศนะครับส่วนมากก็จะเรียวนะครับเรียวสะบัดนะครับผมนะฮะ เรียวสะบัดไปทางซ้ายนะครับ หน้าก็จะเป็นหน้าพระพักนะครับพระพักสี่เหลี่ยมนะครับผม องค์นี้ถ้ามองปุ๊บจะก็อย่างเงี้ยถ้าเรามอง มุมตัดนี้ก็จะเป็นหน้าสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะครับหรือเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับแต่ถ้าว่า เรามองด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ
पटिपदा
ด้านนี้ก็อย่างนี้พระเกศก็จะเรียวสะบัดนะครับ ครับผมเท่าที่เห็นมานะครับผมก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่ มีการนะครับตัดขอบแบบ สอบบนบานล่างนะครับผมเป็นพิมพ์พระประธานที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยเจอมากนะครับอาจจะมีการสร้างครับแต่ไม่ค่อยเจอมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับที่เขาว่ากันนะครับแต่สำหรับองค์นี้นะครับก็สี่เหลี่ยมชิ้นฟักเหมือนกันนะครับแต่ข้างบน จะสอบข้างล่างจะบานนะครับผม ครับผม ครับผมก็ได้ชมพอเป็นสังเขปแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะฮะครูบาอาจารย์นะครับอาจจะถ้ามีนะครับก็หยิบขึ้นมาส่องนะครับมาเปรียบเทียบเนื้อหาสาระกันได้นะครับผม นะครับอัตลักษณ์ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ถ้ามีพิมพ์นี้นะครับก็หยิบขึ้นมาส่องได้เลยนะครับมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ เปรียบเทียบกันดูได้นะครับว่า เก็บพระแบบไหนนะครับเราจะเก็บพระแบบใดนะครับไว้นะครับนะฮะ เก็บพระแบบใดลักษณะใดอัตลักษณ์แบบใดเนื้อแบบใดนะครับความเก่าแบบใดนะครับ เราก็จะเก็บมาแล้วก็ มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมแต่กรุณานะครับถ้าใครตีเก๊ตีแท้นะผมไม่รู้นะครับ ครับผมก็ท่านมองเก๊กับเก๊ท่านมองแท้กับแท้ประมาณนะครับแต่สำหรับผมบอกเลยคำเดียวว่าหนึ่งถ้าพระที่มาไม่ดีผมไม่กล้าไม่สามารถนำมาลงให้เพื่อนๆครูบาอาจารย์ได้ชมนะครับแต่ถ้าสำหรับพระที่ผมได้มาที่มาดีๆเนื้อหาดีๆสาระดีๆนะครับผมจะหยิบมานะครับเดี๋ยวจะมีพระเก๊นะครับเดี๋ยวผมจะหาพระเก๊มาลงนะครับไม่แน่ อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวผมจะดูนะจะหาพระเก๊ที่มาให้ลงนะครับแล้วก็ ท่านก็ศึกษาคู่กันไปนะครับแต่ส่วนมากพระที่ผมนำมาลงพระมีที่มาดีนะครับผม ครับที่มาดีทุกองค์นะครับ ฮะ ก็
जातिपि
ขอบคุณฮะครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับและก็ให้การสนับสนุนมานะครับเข้าไปดูผมหลายๆคลิปที่ทำมานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้นะครับอาจจะ เป็นแนวทางนะครับให้ครูบาอาจารย์นะได้ส่องพระได้ดูพระนะครับ อาจจะดูแค่พิมพ์ทรงนะครับหรือบางครั้งก็ได้ดูเนื้อหาแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็หวังว่า คงมีสักวันนะครับที่จะได้ส่องนะครับขยายเนื้อ ระดับอีกมาตรฐานหนึ่งขยาย อีกมาตรฐานหนึ่งให้เพื่อนๆครูบาอาจารย์ได้ชมกัน ก็คลิปนี้ก็นานแล้วนะครับผม เวลาก็13นาทีนะครับ ก็ล่ำลากันเหมือนเดิมนะครับผมทำงานน้อยๆครับ รักษาสุขภาพนะครับ รักษาสุขภาพทำงานน้อยๆขอให้ได้เงินเยอะๆนะครับทุกคนต่างทำมาหากินนะครับเหมือนนกนะที่ออกจากรังนะครับตอนเช้า นกจะบินออกจากรังตอนเช้าตื่นแต่เช้าบินออกจากรังหาอยู่หากินครับพอตกเย็นนกก็กลับคืนรังเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มนุษย์เราก็ใช้ชีวิต ที่เหนือกว่าสัตว์ประเสริฐนะครับก็ทำงานนะครับมีธรรมในใจนะครับผม ครับรักษาชีวิตให้รอดเป็นปลอดภัยสุนทรภู่กล่าวไว้ว่ารู้รักษาตัวรอดคือยอดคนนะครับผมสาธุสาธุสวัสดีครับ